สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพร้อมกับน้องเมษายนค่ะ เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะที่มีความสวยงาม นี่ค่ะ น้องก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของตับเดือนนั่นเองนะคะ เมษายนเนี่ยลักษณะใบของเขาจะเป็นทรงแบบใบกลมๆแบบนี้นะคะ ทรงกลมตัว ปลายใบมนแบบนี้เลยนี่ค่ะ มนแบบนี้นะคะ ลักษณะกระดูกแล้วก็เส้นกลางใบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะสีออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีขีดออกเป็นสี สีออกเป็นม่วงๆแบบนี้นะคะ ไล่ยาวมาเลยนี่ สะดือก็จะออกไป ไปทางม่วงดำนะคะ สะดือของเขาเนาะ แล้วเขาก็จะมี จะมีเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ อยู่ตามใบแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดเปอะๆแบบนี้เลย ถ้าเลี้ยงไว้ในอ่าไว้ที่ที่มีแดดส่องถึงเนี่ย เจ้าเมษายนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะคะ กัดออกเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในร่มเนี่ย ตัวสีของเขาเนี่ยจะออกอ่าออกไปทางโทนสีเขียวนะคะ ใบจะออกเป็นโทนเขียวๆเลย มาดูกันที่ก้านใบของเขานะคะ ตัวก้านใบของเขาเนี่ยจะออกเป็นสี สีออกเป็นดำๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่ก้านแก่แล้วนะคะ มีหลอดไม้นี่ค่ะ กำลังจะกางนะจ๊ะ เมษายนสวยมาก ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ